ต้มกระดูกหมูกันเลยนะครับเราจะต้มส้มจิ้นหมูใส่ใบมะกอกนะก็มีตะไคร้หอมแดงขมิ้นข่าอ่อนๆเลยนี่นะครับตามนี้เลยใส่เกลือลงไปครับแล้วเราก็ยกขึ้นตั้งแก๊สเลยเปิดแก๊ส ว้าวรอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หมูกับเครื่องในหมูลงไปเลยครับน้ำเดือดเราก็มาเอาพริกที่เราจีไว้ ออกจากเตาปิ้งเลย นี่พริกจี ที่เราไปจีไว้นะครับ เป็นเตาแก๊สนะครับญี่ปุ่นนี่ฮะเรียบร้อยเราจีไว้เราใส่กันไปปั๊บเป็นเส้นๆพริกจีของเรา ใส่กะปิลงไปหน่อยนะครับน้ำมันจะได้นัวๆใส่จิ้นก็เครื่องในกันเลยครับก็มีตับ มีหัวใจมีไส้อ่อนมีกระดูกอ่อนซี่โครงหมูจิ้นหมูนะฮะใส่ลงไปเลย โทษทั้งหมดก็ต้มส้มจิ้นหมูใส่มะกอกซะ น่ากินที่สุดในโลกเลยเห็นก็เห็นก็นี่แล้วก็รอให้น้ำเดือดแล้วค่อยมาปรุงนะครับนี่ต้องช้อนทิ้งนะครับเอาทิ้งไปเลยปรุงกันเลยครับใส่ผงชูรสลงไปมันจะได้นัวแล้วผงชูรสว้าวขาวแบบไม่เค็มนะจ๊ะสีสันแบบปลาเขียวได้หอมๆพระเอกของเรายอดมะกอกนะครับ กับหนูการอ่อนจะทิ้งแล้วเสียดายใส่ลงไปเลยว้าว อะไรจะน่ากินขนาดนี้ หวานจวกหวานจวกส้มๆหวานๆคนไปเลยจ้ะคนไปเลยจ้ะนี่แหละกับข้าวเมืองของเราที่เราอยากกิน เดี๋ยวใกล้สุกเราก็ใส่พริกจีกับพริกแห้งครัว อร่อยเหาะอร่อยเหาะใส่มะนาวไปเลยบีบบีบลงไป ใส่ประมาณหนึ่งแก่นหนึ่งลูกนะจ๊ะทุกคน ส้มหวานมากเลย พระเจ้าจอด ต้มไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็มาชิมกันเลยนะคะทุกคนดูซิดูซิมันจะได้ไหมรสชาติมันจะเป็นอย่างที่ต้องการหรือเปล่า เดี๋ยวจิ้มกันนะ เป่ากันนะฮะ อืมได้แล้วได้แล้วส้มหวานเหมาะถึงล่ำ ส้มหวานส้มหวานเหมาะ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  ได้ละได้ละทุกคนได้พริกจีของเราใส่ลงไป ตามด้วยพริกทอดขยำพอหยาบๆใส่เข้าไปคนกันเลยครับ อันเสร็จเรียบร้อย ต้มส้มจิ้นหมูเครื่องในจิ้นหมูกระดูกอ่อนสปาสเปียกจะเป็นของหมูนี่แหละสบายจะหย่อนออก เสร็จแล้วครับทุกคนน่ากินไหมน่ากินไหมกินแบบต้มแบบเมืองๆเลยนะ เมืองสุดๆปิดแก๊สเลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ร้อยครับต้มส้มจิ้นหมูใส่ใบมะกอกนะครับ เมืองๆอาจจะต้มเหมือนกันนะแต่ที่บ้านต้มแบบนี้เด้อขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูบ๊ายบาย